บ้านคือหนึ่งในสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงฐานะ รสนิยม และพลังทางเศรษฐกิจได้ชัดเจนที่สุด บางหลังไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัย แต่ยังเป็นสถาปัตยกรรมระดับตำนาน ที่รวมเอาเทคโนโลยี ความงาม และความหรูหราสูงสุดไว้ในหนึ่งเดียว วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักบ้านหรูที่แพงที่สุดในโลก ที่จะทำให้คุณตะลึงทั้งในราคา ขนาด และเรื่องราวเบื้องหลังของเจ้าของบ้านแต่ละหลังค่ะ The One ตั้งอยู่ในลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา คฤหาสน์ขนาด 105,000 ตารางฟุต ในย่านเบลแอร์ คฤหาสน์ขนาดใหญ่ที่สุดในอเมริกา สร้างขึ้นระหว่างปี 2014 ถึง 2021 เดิมทีตั้งราคาขายไว้ที่ 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี 2022 ถูกขายในการประมูลในราคา 126 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ชาโต ดาแมงวิลเย ฝรั่งเศส คฤหาสน์ขนาด 100 ห้อง บนพื้นที่เกือบ 2,500 เอเคอร์ เคยเป็นของกษัตริย์โมฮัมเหม็ดที่ 6 แห่งโมร็อกโก ในปี 2024 ถูกประกาศขายในราคา 425 ล้านยูโร ซึ่งหากขายได้ในราคานี้ จะกลายเป็นบ้านที่แพงที่สุดในโลกค่ะ ชาโตหลุยที่ 14 ลูแวซิแยน ฝรั่งเศส ก่อสร้างขึ้นระหว่างปีคศ 2008 ถึง 2011 โดยมีการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจากพระราชวังแวร์ซายน์ในปี 2015 ถูกซื้อโดยเจ้าชายโมฮัมเหม็ด บินซัลมาน แห่งซาอุดิอาระเบีย ด้วยมูลค่า 301 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ แอนทิเลีย มุมไบ ประเทศอินเดีย เป็นที่พักอาศัยของมูเกต อัมบานี มหาเศรษฐีชาวอินเดีย สร้างขึ้นระหว่างปีคศ 2006 ถึง 2010 ด้วยมูลค่าก่อสร้างประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ